คลิปนี้ก็จะมาสอนทำปก YouTube นะคะ สไตล์เก๋กุนซือนะคะ ก็มีหลายคนถามมาว่าปก YouTube เนี่ยทำยังไงใช้แอปพลิเคชันไหนบ้าง แล้วก็ลงไปยังไงนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของปก YouTube ของช่องของเก๋เองช่องชื่อว่าเก๋กุนซือนะคะอ่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูค่ะว่าเราต้องใช้แอปพลิเคชันอะไร แอปพลิเคชันที่เก๋ใช้นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Picart ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ Picart ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราก็กดเข้าไปนะคะ เริ่มแรกเนี่ยแนะนำว่าให้เราใช้พื้นหลังที่เป็นสีธรรมดานะคะ สีปกติเลยจะทำง่ายที่สุด ถ้าเกิดว่าเราเอาเป็นสีอื่นหรือแบบเป็นภาพพื้นหลังที่มันเป็นลายๆอ่ะ จะแต่งค่อนข้างยากนี่เก็บลองมาหมดแล้วนะ สุดท้ายแล้วสรุปว่าเป็นสีพื้นง่ายที่สุดแล้วนะคะ เลื่อนมาค่ะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้เห็นนะคะ เนี่ยตรงพื้นหลังภาพสีตรงนี้เราเลือกเลยนะคะ เราเลือกเลยว่าเราจะเอาสีไหน เลือกอันนี้เก๋ขอเลือกเป็นสีดำแล้วกันเนาะ สีดำนะคะ เลือกแบบนี้ พอเลือกแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ ขนาดของปก YouTube ค่ะ จะเป็นขนาด 16:9 นะคะ เราก็มากดตรงคำว่าเครื่องมือค่ะ กดคำว่าเครื่องมือ แล้วก็ กดคำว่าตัดรูปนะคะ ตัดรูปตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลย แล้วก็เลือกขนาดค่ะ เลือกขนาดให้เป็น 16:9 เลือกขนาดให้เป็น 16:9 นะคะ เลือกตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ติ๊กถูกด้านบนมุมบนขวา ตัวนี้เก๋ใช้เป็น Android นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้แอป ใช้ iPhone ก็ ปุ่มเครื่องมือของ Picart ก็จะต่างกันนะคะ เดี๋ยวไปลองศึกษา แต่ว่ามันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยปุ๊บ พอเราได้ กรอบขนาดนี้แล้ว อย่างที่2ค่ะ ที่เก๋จะใส่ก็คือรูปของเรา ก็จะมากดตรงนี้นะคะ ตรงที่คำว่าเพิ่มภาพถ่าย เราก็ใส่รูปเราไปก่อน กดปุ๊บ แล้วเราก็หารูปเรานะคะ รูปไหนที่สวยๆ คัดมาจะคัดมา รูปไหนก็ได้นะ ตึกตึกตึก เดี๋ยวเก๋หาก่อนแป๊บหนึ่งเนาะ มันสามารถที่จะปรับได้หมดเลยนะคะ ปรับสี ปรับแสง ปรับอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเก๋เอาอันนี้ก็แล้วกัน พอเราเลือกมาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราค่ะมา ปุ่มคำว่าตัดออก ปุ่มนี้นะคะ คำว่าตัดออก จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จิ้มไปตรงที่มันเป็นรูปคนตรงนี้ จิ้มเข้าไป ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการตัดออกให้เราเองเรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามัน อุ้ย ขอโทษทีค่ะ แบกกลับไปปุ๊บ โอ้ย เนี่ย เขาก็จะตัดออกว่าตรงตามที่ขนาดที่เราต้องการหรือเปล่า ตรงนี้ก็เนี่ยได้แล้วเนาะ สวยแล้ว สวยแล้วก็กดคำว่าบันทึกค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เก๋จะใช้ขอบด้วยเนอะ ทำเป็นขอบนะคะ เลื่อนมาทางขวานะคะ เลื่อนมาทางขวา แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าขอบตรงนี้นะคะ ก็จิ้มเข้าไปเลยเนี่ย แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกสีได้ว่าเราจะเอาสีขอบสีอะไร เอาสีขอบสีอะไรดี ตึกตึกตึกเลือกไปนะคะ แล้วเราจะเอาขอบเนี้ยหนาหรือว่าบางมากแค่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่เก๋จะใช้ขอบสีขาว <laughs> พื้นๆเนี่ยแหละง่ายสุดแล้วนะคะ ขอบสีขาวแบบนี้แล้วก็ติ๊กถูก เสร็จแล้วทีนี้เนี่ย อุ้ยลืมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเราติ๊กถูกเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บ มันคือเนี่ย มันจะขยายรูปหดรูปไม่ได้แล้ว คือเราต้องทำทุกอย่างเสร็จก่อนแล้วเราค่อยติ๊กถูก เพราะฉะนั้นกลับไปทำใหม่นะคะ <laughs> ทำให้ดูใหม่ คือ PicsArt เนี่ยอาจจะต้องเข้าใจเขานิดนึงอะค่ะ ทำของเขาให้เป็นแบบ step step นิดนึง ก็จะใช้เขาได้ดีมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรางงแล้วเนี่ย เอ้ยทำไมมันตึกตึกตึกมันออกจากหน้านี้ไปแล้ว ขยับไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็จะงงของเราเองเก๋ ตอนแรกๆที่เก๋ทำเก๋เป็นแบบนั้นบ่อยมาก <laughs> เพราะฉะนั้นค่ะก็ดูไปพร้อมๆกันเนาะ เสร็จแล้วพอเก๋ทำขอบเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จิ้มตรงหน้าจอตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วก็เก๋ก็จะพลิก อันนี้สามารถที่จะพลิกหมุนรูปก็ได้ สมมุติว่ามันเป็นฝั่งที่เราแบบว่าไม่ค่อยชอบ เราอยากให้มันอยู่ฝั่งไหนอะ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฝั่งแบบไปใหญ่แล้ว เดี๋ยวนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค อันเนี้ย สมมติเก๋อยากให้มันอยู่ฝั่งนี้ ให้รูปอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จัดให้สวยงามก่อน ประมาณนี้เนาะ สมมติประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าโอเคแล้วก็ติ๊กโอเค แต่ว่าเก๋จะยังไม่จบที่ตรงนี้ค่ะ เก๋จะมาเพิ่มบางสิ่งบางอย่างก็คือเพิ่มสติกเกอร์ลงไป ก็กดคำว่าสติกเกอร์ ทีนี้เนี่ยตรงนี้มันดีมากเลยค่ะทุกคน เราสามารถที่จะหาสติกเกอร์อะไรหลายอย่างได้เลย ที่เราก็มากดนะคะ Search นะคะ อย่างเช่นสมมติว่าอันนี้เก๋จะทำปกเนี่ยแหละ คลิปนี้แหละ คลิปนี้เก๋จะให้เขาดูว่า เอ้ย เก๋ใช้แอปพลิเคชัน Picart ใช่ไหม เห็นไหม เจอโลโก้ Picart แล้ว โดยที่เราไม่ต้องไป search หาจากข้างนอก นึกออกไหม เราไม่ต้องไป search หา เพราะเมื่อก่อนนี้ก็คือต้องไป search หาจากใน Google ก่อน ไปหารูปนู่นนี่นั่น มันก็จะยุ่งยาก เราเข้ามาตรงสติกเกอร์นี้เลยค่ะ แล้วเราก็มา search หาในนี้ก็ได้ YouTube ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเอาเป็นแบบไหนเอาเป็นแบบน่ารักน่ารักนะ เราก็ใส่ไปจะเอ็นเอียงอะไรก็ได้นะคะ หรือเราจะใส่ขอบของพวกนี้ก็ได้นะ คือสติกเกอร์เนี่ยสามารถใส่ขอบได้แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ ใส่ขอบซะหน่อย ให้มันดูน่ารักน่ารักเพิ่มขึ้นนะ แล้วแต่สไตล์ของใครนะคะ ว่าชอบแบบไหนอะไรแบบไหนนะ แล้วก็เก๋ก็จะเขียนข้อความด้วย ว่า สอนทำปก YouTube สอนทำปก YouTube นะคะ ติ๊กถูกไป แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษร ตรงนี้เนี่ยตัวอักษรแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ไปโหลดฟอนต์มาได้ มันมีวิธีการนะ โหลดฟอนต์ เข้ามาก่อนหรือเรา อันนี้ที่เก๋ใช้อยู่เนี่ยนะ บางคนอาจจะแบบว่าใช้บางฟังก์ชันไม่ได้คือเก๋เสียเงินนะคะ เสียเงิน ของ PicsArt น่าจะปีละประมาณ 1,200 ถ้าต่อเดือนน่าจะประมาณ 200 กว่าบาท เก๋ก็เลยซื้อเป็นปี เพราะว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับเก๋นะ คือมันคุ้มค่ามาก พอมาถึงตัวอักษรปุ๊บเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเลือกสีได้ เลือกตรงนี้ก็ได้นะคะ gradient ก็คือแบบทำให้มันแบบ เป็นสีแบบไม่เท่ากัน เราก็ สมมุติเราเลือกสีนี้นะ สีแดงกับฝั่งนี้เป็นสีอะไรดี คือส่วนใหญ่เก๋จะทำให้สีมันกลืนกัน โดยที่แบบสมมติว่าในรูปเนี้ยเรามีสีแดงใช่ปะตัวหนังสือเราก็จะสีแดงไปด้วย แล้วก็มีสีม่วงๆของ PicsArt เนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ แล้วก็ขอบส่วนใหญ่เก๋จะทำเป็นขอบสีขาว ก็จะเป็นอะไรสไตล์ประมาณนี้ อันนี้สวยหรือยัง อีกนิดนึงเนาะ โอ้ ไม่ได้ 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 โอเค เดี๋ยว อันเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเราต้องทำบ่อยๆอะค่ะ แล้วก็เราจะรู้ว่าแบบ เฮ้ย ตรงไหน มันทำยังไง แล้วแต่ว่าเราดีไซน์เนาะ อันนี้ของเก๋ขอขยับมาอย่างนี้ สอนทำปก อันนี้เขาเรียกว่าปกเนี่ย สอนทำปกนะ สอนทำปก แล้วก็เพิ่มอีกคำหนึ่ง YouTube นี่ YouTube เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ สีเดียวก็ได้ สวยยัง <laughs> ลองใส่อะไรเข้าไปเล็กๆน้อยๆดูซิมันจะทำให้สวยขึ้นไหม โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่าองค์ประกอบเราประมาณนี้แล้วเรารู้สึกโอเคแล้ว เราก็จะติ๊กถูกข้างบน สิ่งที่ทุกคนถามมาก็คือว่า อ้าว แล้วดูอย่างเงี้ยมันก็ยังดูแบบธรรมดาใช่ไหม เก๋จะใช้ตรงนี้ค่ะ ก็คือ ที่เขาใช้เขียนคำว่า นี่ เขียนคำว่าหน้ากากนะคะ หน้ากาก กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้หลายแบบ นี่เห็นไหม เรากดตึ๊ก นี่มันก็ได้แล้วเนี่ย มันก็จะดูแบบดูมีอะไรมากขึ้น เห็นไหม เนี่ย ใช้อันนี้ก็สวยแล้ว เห็นปะ มันก็ แล้วก็ สมมุติว่าเราเลือกอันนี้นะ แล้วเราก็อยากที่จะพลิกมัน เราก็กดอีกทีนึงค่ะ เขาก็จะเนี่ยจะมีว่า เฮ้ย คุณจะเอาแสงแบบนี้อยู่ตรงมุมไหนดี ซ้ายขวาหน้า ขึ้นลงหรืออะไรเงี้ย แล้วเราสามารถที่จะปรับให้มันจางหรือมันทึบก็ได้นะคะ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีตรงนี้ก็ได้นะ โอเค อันนี้สีนี้สวยเลยไหม สีใกล้เคียงกัน โอเค ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เอ้ย น่าจะโอเคแล้ว แต่ทีนี้เนี่ย บางทีแล้วมันจะบังหน้าเราใช่ไหม พอเราเปลี่ยนสีมันก็จะบังหน้า ตัวข้างบนเนี้ยค่ะ จะมีตัวยางลบอยู่ ให้เราค่ะ ก็กดยางลบ แล้วเราก็ลบ ให้สีที่เราเอาเข้ามาเนี่ย ไม่บังหน้าเรา แล้วก็ไม่บังรูปที่เราต้องการให้มันดูเด่นเนาะ โอเค เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วเราก็ติ๊กถูกขึ้นไปเลยค่ะ ข้างบนติ๊กถูกปุ๊บแบบนี้เห็นไหม รูปเรามันก็จะดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ดูสวยมากขึ้น ทีนี้เนี่ย หลักๆเลยเก๋จะใช้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะกดให้ดูอีกก็แล้วกัน สมมุติว่าเราจะเติมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถที่จะมากดตรงนี้ได้เลย โอ้ ตึกตึกตึก เนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็สวยเห็นปะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย เห็นไหม มีหลายอันที่แบบสวยๆ ตรงนี้บางอันต้องเสียตังค์นะคะ อันนี้ก็สวยเห็นไหม เนี่ยเลือกตรงนี้ได้เลย ดูดีดูสวยหลายอันเลยเห็นไหม คิดว่าไหนสวยที่สุดเราก็ โอ้ อันนี้ดูดีไหม ไหนดูสิ อันนี้ดูดี ยังชอบอันนี้แหละ แล้วเราก็ ถ้าเกิดว่าเราชอบแล้วนะคะ เราก็ติ๊กถูกเข้าไป เราก็จะได้รูปเรามาแล้ว เนี่ยแหละเสร็จแล้วในการทำ เก๋จะใช้เทคนิคอย่างนี้ค่ะ มีอีกอันนึงที่ใช้บ่อยๆก็คือตรงที่เขียนว่าแปรงแต่งหน้านะคะ ตัวนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน แปรงแต่งหน้า อันนี้จะทำให้ดูเฉยๆเนาะ เก๋จะใช้เนี่ยแบบ K-pop หรืออะไรเงี้ย เวลาที่เราขีดเนี่ยมันก็จะมีเห็นปะ มันก็จะมีอะไร <laughs> ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เอาให้ดูเนาะ มีหลายอย่างที่แบบว่าสวยๆ ว่าผีเสื้อ เนี่ยผีเสื้อ นี้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ลบได้ ลบ กด ตัวลบแล้วก็ลบได้แบบนี้นะคะ เนี่ยแหละ ประมาณนี้สุดท้าย ลืม จะใส่ชื่อตัวเองไว้เสมอค่ะ <laughs> เก๋กุนซือ ใส่ชื่อเอาไว้ ถ้าเกิดว่าใครได้เคยเรียนกับเก๋ก็จะรู้นะว่าชื่อเราสำคัญมากที่จะทำให้คนเขาจดจำเราได้ จะแอบไว้เล็กๆค่ะ เล็กๆ สีแดงดีกว่า อันนี้เป็นการดูดสีเนอะ ลืมบอก อันนี้คือการเรียกว่าดูดสีค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะให้แบบว่า สีมันแบบใกล้เคียงกัน แล้วเราไม่รู้จะเลือกยังไงนะคะ ก็ กดตรงนี้ค่ะ ตรง เนี่ย ตรงนี้ เขาจะเรียกว่าการดูดสี พอเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เราก็จะได้สีตามที่เราต้องการเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เก็บไม่ค่อย ได้เอาตัวหนา ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วการทำปก YouTube พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ๊บ เราก็ติ๊กถูก นี่ แล้วก็ ต่อไปเราก็บันทึกนะคะ บันทึก เสร็จแล้ววิธีการใส่เข้าไปค่ะ เราต้องมีแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะ ที่ชื่อว่า YouTube Studio กดเข้าไปใน YouTube Studio ค่ะ ตะกี้นี้เก๋ทำ <laughs> ของ Butterfly นะคะ เก๋เป็นคนทำปกทุกอันเลย สวยไหม เข้าไปดูได้นะคะ ในแฟนเพจของเนี่ยค่ะ Butterfly Online Marketing เราก็จะสอนเรื่องของการออนไลน์นะคะ เราก็มีตัวอย่างของคนที่เข้ามาอยู่พวกโค้ชของเรานั่นเองนะคะ ว่าทำไมเขาถึงมาทำกับ Butterfly อันนี้ก็เป็นปกหน้าปกนะคะ เก๋ขอเข้าไปของบัญชีเก๋ก่อนนะ อ่ะเวลาที่เราเข้ามาใน YouTube Studio นะคะเราก็กดเนี่ยค่ะมุมบนนี้มุมบนนี้นี่มุมบน กดเข้าไปตรงนี้นะคะแล้วก็กดคำว่าวิดีโอค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วทีนี้สมมุตินะสมมุติ เดี๋ยวเก๋จะต้องเอาคลิปนี้ลงไปใช่ไหม สมมุติว่าเราเลือกมาสักอันหนึ่งสมมุตินะสมมุติอันนี้ของแพงจังจะขายได้เหรอแต่ว่าปกมันไม่ใช่นะแล้วเราค่ะก็กดตรงนี้อ๋อขอโทษที เร็วไปนิดนึงเรากดตรงนี้ค่ะเราเลือกวิดีโอมาแล้วนะปุ๊บเรากดตรงนี้ปุ๊บ พอเรากดเข้าไป ปุ๊บเราก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดนี่ ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองแล้วเราก็กด เลือกรูปที่เราทำไว้เสร็จแล้วเห็นไหมถ้าเราทำเป็น 16:9 มันจะพอดีเป๊ะเลยค่ะทุกคนแล้วเราก็กดเลือก เสร็จแล้วก็กดบันทึกด้วยนะจ๊ะ ขอกดบันทึกด้วยเก็บบันทึกให้ดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวเก็บต้องมาเปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ใช่คลิปนี้เนอะ คลิป ปกกับข้างในนะคะต้องเป็นเนื้อเรื่องเรื่องเดียวกันด้วยนะคะ อ่ะก็เสร็จแล้ว นะคะแบบนี้คือการทำ ปก YouTube นั่นเองค่ะลองเอาไปฝึกทำกันดูนะคะโดยที่เราใช้แอปพลิเคชัน2แอปพลิเคชันง่ายๆค่ะหลักๆเลยก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Picart จ่ายตังก็ดีค่ะถ้าเกิดว่าใครทำออนไลน์แล้วแนะนำให้จ่ายเงินมันจะได้ฟังก์ชันที่คุ้มค่ากว่าแล้วก็เยอะกว่ามากๆเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ